สบายดีทุกคนสบายดี ก่อนเขาเล่าก็จุ่มเท้าซะก่อนน้องเอ้ย ใส่รองเท้าบูทขออนุญาตเด้อเห็นเท้าตีนเนาะ โอ้ ถ่ายคลิปเด้อนี่ ห้ามบ่ได้ใส่เกลือบูดติบ่มีเกลือบูดใส่ก็เอาบ่นี่แบบนี้ เอาบ่แบบนี้ อันตรายแล้วทุกคนเอ้ย
เก็บเทกองทายของลูกคุณก่อนเด้อ
ตาย ฮะ
เอาตัวตัวตายเฮาเทกองไว้ก็คือก็ทายเอาก่อน
เออ
ตัวตัวก็สิเข้มให้เลยนะ
ไผสิเค็ม
ทางหมองเอาใจไปแล้ว
โอ้หามันก็ไข่แล้ววะเฮ้ย
นี่มันเข้มก็เข้มให้ตะแก่ไปแล้วได้
อ้าวเรียกว่าเค็มเป็นคนคนเลี้ยงไก่
ถ้าเขาบอกเข้มแก่ที่เรา
อ้าว
ช่วยกันผู้ขาไป
แต่คนไก่มัน ก็คิดเป็นขาคือเก่า บ้าบอ
ว่าไง
เออ
ไหน
เลาะเก็บไก่ทุกคน
แล้วว่าเข้มเข้มเฮาคือเรา
ตายสบายดี อืมมีลายดัง อ่านมึงดู
อาจจะได้
อืมสิเติมก็บ่เติมอันนี้ก็ได้เงินก็มีเลย ว้ายหายแล้วบัด อย่างนั้นมันก็ต้องใส่มันก็เติมอยู่แล้วแหละเน็ต คันว่าเดือนละสองร้อยกว่าบาทแล้วยังบ่แห้งก็ ยกเลิก อ้าวสักแบบแบบ ตายบักกงดองเลยบาทเนี่ย โอ้ยมาปล่อยเพื่อขัดข้างแน่เลยอันนี้ เพื่อขัดเพื่อตาย
แม่เป็นไง
อืม ขัดไก่เสียไก่ตายออกทุกคนเอ้ยปล่อยนี่ได้แหละปล่อยหลายซื่อๆเพื่อ เพื่อขัดเพื่อเลือกเพื่อมันนอก มันก็เป็นบางรุ่นเป็นบาง นั่นบางเทื่อ แต่แนวไก่น้อยมาก บอกแข็งแรงก็สิประมาณนี้แล้ว เก็บจนว่าเมื่อยเก็บ หรือว่าไข่แน่อยู่บ่เนี่ยบ่ ไข่แน่ก็ช่วงเช้าอยู่ดอกเพราะว่าเขาเก็บเลยเด้รอบหนึง เบิ่ง ไหวบ่อันนี้ ฮะแงนตั้งแต่นั้นมาไว้ไว้แล้วเนี่ยนี่ ทุกคนบ่ต้องกันเนี่ย เงาตอกซอกก็แล้วแหละ น้ำบ่กินอาหารบ่อาบเลยแหละแบบนี้ อาหารบ่กิน น้ำบ่กินแงนต้องท่องอยู่ เอาทาย เอานี่ อ้าว
ตัดแล้วคุณไทย
ว้าว กระทำนี่มันก็พอทายเลยเดี๋ยวสิโลเก็บนี่
แล้ว
ทายไปเลย
มันมันมันกองมันยายเขา
ฮะ
ยายทางที่ไทยยาย
เอาก็เขาเก็บมากองเห็นได้สะ ทายนี่ได้เขาให้ทาย
กองมันผุดปูนใช่
โอ้บ่เขาทายซะนะไปเขาไปทายไปทายพนับ
ของอ่ะ ปัดแต่กองนั้นผุดยังว่า
เออไปซะโอเค
รับตัวกันที่ไทย
นับตัวเลยจังทาย เก็บต่อซะ
มันยิง
มันคันมันเงินจึงเอาคันมันนั่นนั่นนั่นอะไรดิ นี่นี่คางเพนนี่ มาดิ โอ้ยถ้าเป็นแนวนี้มาเอาเอาไก่มาปล่อยให้เพื่อเลือกได้เนี่ยมันเป็นไก่มาปล่อยให้เลี้ยงให้ใหญ่ได้แบบ นี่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 ดูดิอาการเนี่ย สัตว์แปลกๆเข้า เก็บไก่ตายทุกคนเอ้ย ไก่บ่ค่อยดีปานใดรุ่นนี่เราได้ก็เจอคือกันทุกคน เจอไก่บ่ดีปานใดแต่เราก็ต้องเก็บออกคัดออก เพื่อบ่ให้มันแพร่เชื้อโรคไปหาตัวอื่นนะนะ หรือในใดแหละเป็น ต้องเก็บออก นี่ น้ำกินก็มีอาหารก็ให้มีกินแต่ว่าเขา อาจจะติดเชื้อมาแต่หม่อง โรงฝักหรือหยังเขานี่แหละ ฮะ แบบยืนซึมก็มี ภาพอาจจะสั่นเด้อท้องเอ้ย ภาพอาจจะขยับขยับครับอาจจะมีการเคลื่อนไหวหน่อยจะน้อย ลายหูลายตาก็ว่ากันเด้อทุกคน เอ้ยเอาออกน้ำ โอ้ โอ้ได้เนี่ย โอ้โห โอ้ได้เนี่ย เลาะเก็บไก่ขัดไก่คนเออไก่ตัวที่มันบ่แข็งแรงก็ต้องได้เอาออก ตัวที่ได้มันตายก็ต้องได้เก็บออกคือกัน โอ้โห เป็นจังใดเนาะเนาะเป็นน้ำมอง มองเพาะพันธุ์มองอันเขาผักหัวหรือไรแหละ หรือว่ามันออกจากไข่จากบ่อแล้วเอามาโลดมันอาจจะเป็นแนวนั้นหรือไร มาให้คนเลี้ยงขัดกันกันยังไงเริ่มบาดเนี่ย อืม เดี๋ยวเบิ่งนำกันทุกคนโอ้น่าเสียดาย หักลงไกลเลย ลงเมื่อวานเนี่ย หักก็ได้สองคืน นี่นี่นี่เมาเลยเนี่ยเมาแล้ว บอกกินน้ำบอกกินในเลยแบบนี้อืม โอเคก็เด้อทุกคนเด้อบัดนี้ตั้งใจเก็บก่อน ไว้แล้วถ่ายคลิปไปประมาณนี้แหละ เกือบครึ่งทั้ง ที่ว่าเก็บไว้กับกองบักลายหนึ่ง โอเคโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อทุกคนเลย อ่า เดี๋ยวเดินเก็บอีกก่อนบาทนี่อ่าบ๊ายบายให้เขามาหับชมก็จะลืม ติชมมาเด้อทุกคนเด้อ ติชมหรือว่ากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาก็ได้เนาะ สอบสามนั่นก็ได้เด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ท้ายสุดสุดท้ายขอกล่าวคำว่า สำบายดีสำบายดี